สวัสดีค่ะ MadamGrace นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำดาวดวงใหม่ของเรานะคะ ในทีมซุปตาพาปังนะคะ เราจะมาพบกับแขกพิเศษของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ ว่าพี่ท่านนี้เป็นใครมาจากไหนนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ ในวงการก็เรียกกันป้าก้อยนะคะ ปีนี้อายุ 47 ปีแล้วค่ะ เดิมทีเนี่ยก็ทำงานบริษัทธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศทำอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ก็ไม่ได้ทำงานออฟฟิศมา 4-5 ปีแล้ว ออกมาแล้วมาทำเองนะคะ โดยงานส่วนใหญ่ของก้อยเนี่ยก็จะทำกับต่างชาตินะคะ แล้วก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งที่ชอบมากก็คือทำอีเวนต์ค่ะ ก้อยจัดพวกงานปาร์ตี้ต่างๆ หาวงดนตรีไปตามงานปาร์ตี้ สนุกดีค่ะ เป็นงานที่ชอบ และมีอีกงานหนึ่งที่ชอบมากเป็นพิเศษ ซึ่งเกิดจากเรื่องเพลงนี่แหละค่ะ ชอบฟังเพลงรักเพลง ก็เลยสะสมเสื้อค่ะ เป็นเสื้อวงดนตรีแบบนี้เลย
นี่นะคะที่เราใส่กันอยู่วันนี้
นะคะ เสื้อวงดนตรี เสื้อศิลปินอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำคอนเทนต์ ก็ค่ะกำลังจะเริ่มทำคอนเทนต์ค่ะ
ว้าว เกี่ยวกับเสื้อเลยใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เกี่ยวกับเสื้อค่ะ
สวยไหมคะทุกคนอันนี้ก็เป็นนางแบบนะคะ ให้กับพี่ก้อยด้วยนะคะ
<laughs> อันนี้เป็นวงร็อกเป็นวงร็อกค่ะ
วงร็อก โยโย่โอเค เรามารู้จักกับพี่ก้อยคร่าวๆแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ใครแนะนำพี่ก้อยให้รู้จักกับ Selection คะ
เป็นเพื่อนค่ะ เพื่อนมัธยมเพื่อนสนิทเลยสองคนพี่แอนกับพี่โจ้นะคะ เราเรียนหนังสือมาด้วยกันเขาก็บอกว่า เออ สิ่งที่ก้อยสนใจเนี่ยมันน่าสนมันเชื่อมโยงได้กับ selection คือก็อยากทำคอนเทนต์นะคะ ขายเสื้อขายออนไลน์ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนบอกว่าในเมื่อยังทำไม่เป็นเนี่ย ลองเข้ามาที่ selection ดู selection เนี่ยมีบุคลากรที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็แนะนำได้ที่สำคัญ ได้เงินด้วยค่ะ
<laughs> นี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะใครที่ มองหางานนะคะ หรืออยากทำคอนเทนต์หรืออยากมีเสื้อวงสวยๆนะคะ แล้วก็อยากมีเขาเรียกว่าอะไรอะวงดนตรีนะคะ ไปงานปาร์ตี้ต่างๆนะคะ ติดต่อกับพี่ก้อยได้เลยนะคะ แล้วก็พวกเรานะคะทีมซุปเปอร์สตาร์พาปังจะปั้นคุณให้ปังเหมือนชื่อเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับพี่ก้อยด้วยนะค่ะ
ค่ะ ว้าว <laughs> ขอบคุณคะ